ก็ด่ามาเพชรก็ไม่ไอมาเพชรนะคนของมา จะของไล่จังเสีย โอ้ยสนุกกินเนาะ <laughs> มามามา
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับสนธยาพาเพลิน by เขยคอนสารครับ จะพาท่านผู้ชมไปทำบุญด้วยกันครับวันนี้ตรงกับวันที่หกครับ เดือนสิบครับแรมสิบห้าค่ำเป็นศาสตร์ของไทยคอนสารครับ มาดูว่า ก่อนที่จะไปวัดครับไปทำบุญที่วัด จะมีของอะไรไปบ้างครับประเพณีของไทยคอนสารครับมาดูกันครับ นี่ครับท่านผู้ชมของที่จะนำไปวัดครับ มีข้าวตอกข้าวเฮียงครับแล้วก็น้ำ แล้วก็มีดอกไม้ครับมีขยาศาสตร์ครับ มีข้าวเหนียวครับ แล้วก็มีคั่ว คั่วหมูครับ แล้วก็มี หมากครับ มีส้มโอครับมะพร้าวครับ แล้วก็ อันนี้เอาไว้ใส่บาตรดูนางเอกมาแล้วครับ ตอนนี้ครับกำลังจะเดินทางไปวัดครับ มาดูบรรยากาศที่วัดครับว่าเป็นยังไงครับติดตามชมดูครับท่านผู้ชม ดูบรรยากาศครับ วันนี้ก็ชาวบ้านครับพากันไปวัดเกือบทุกครอบครัวครับ ใส่ชุดไทยคอนสารกันไปครับวันนี้
นะครับว่าน้ำท่วม บ่อปลา
อันนี้เสียกองเลย
เรากราบพร้อมกัน ไหว้พระรับศีล ทางธรรมังอภิปุชยามา อิมินาสกาเลนะ โมมิโสระคณทายาอิสรเนนะ ปัญจศีลังยาจามา
อืม คั่วหมู
หมูคั่วปลา
นะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส พุทธัง ตติยัมปิพุทธังสร
โมตัสสะภะคะ โต
มาดูบรรยากาศใส่ บาตรครับวันนี้ โอ้คนเยอะครับ มาเกือบทุกครอบครัววันนี้พอใส่บาตรเสร็จก็มาแปะ อันนี้แปะแปะเพื่ออะไรอ่ะ แปะเพื่ออะไร
อ๋อให้ สุ่ม
เนี่ยพระอาจารย์ครับ
ซ้ำ ซ้ำพเวซี่อะไรกินนะเว้ยเนาะ
อื
สุ่มซ้ำพเวซี่ไอ้สุ่มบ่มีญาติพี่น้องบ่มีอะไรนะ
ม ครับ
อ่าก็บ่มีญาติพี่น้องสุ่ม สุ่มเร่ร่อนน้องยังไง
ครับครับ
เออเขาก็เขาก็ปั่นน้ำใจให้กันไปอันนี้
อืม นี่ใส่บาตร ครับ นี่ครับไทยเลยก็มาครับอยู่วังสะพุงครับแถวหนองหินครับยังมาทำบุญบ้านเกิดเลยครับ แต่ละปีก็ต้องมาครับ <laughs> มาดูน้องน้องดีฟก็มาครับน้องดีฟ
น้องดิบไม่มา
โอ้น้องดีฟก็มาครับ
ให้ใส่บาตรก็ใส่บาตร
ขอถ่ายพระเอกหน่อยครับ <laughs> โอ้โห
มีแก้ว
เห็นด
เปรี้ยวเปรี้ยวมาหน่อยสิ
อืม อืม
เอาเอาต้น เฮสสามเอ
มาดูนางเอกครับ
ก็คือกัน
นางเอกก็มาวันนี้
นางเอกแน่นางเอกอะ
เออ
นี่แหละนางเอกอะ
เฮ้ยนางเอกนี่ล่ะเนี่ย
<laughs> พอใส่บาตรเสร็จก็ต้องมาแปะครับ เป็นประเพณีเหมือนที่ ลุงบอกเมื่อกี้ครับ เอาไว้ให้ ผีไร้ยงไร้ญาติมากิน เป็นประเพณีทางไทยคอนสารครับ เพิ่งมาครับเพิ่งมาเนี่ย <laughs> มาดูแก๊งเด็กแว้นครับเนี่ยไม่ยอมขึ้นวัดครับเนี่ย โอ้ย
เอาจ้าสวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้ครับกำลังเคร่งเครียดครับ
เคร่งเครียดเรื่องเรื่องเรื่องเกมครับ
ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นครับ ผู้บ่าวรถไถครับเนี่ย
เออธรรมดา
ผู้บ่าวรถไถคูโบต้าครับยังไม่ได้ไปถ่ายคลิปเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
มันไม่ยอมให้ถ่าย มันลีลาวะดูไทยเลยครับมาทำบุญบ้านเกิดครับ <laughs>
เยอะเลยนะ
เปลี่ยนหลังคานะครับ ใช่นะครับที่มีญาติเป็นช่างนะครับขออนุญาตพี่น้องตามกำลังศรัทธาที่เดิมนะครับ
โอ้
ชาลีแปลาให้นะครับหนึ่งแผ่นสาธุครับยังไม่ได้บอกด้วยนะ
วันนี้ครับเสร็จพิธีการศาสตร์ไทยคอนสารแล้วครับ วันนี้ก็กรวดน้ำครับอันจบพิธี มาดูครับ มี โอ้ย โอ้ โอ้โห หมดแล้วครับ นี่ก็จะเอา ข้าวเอาอะไรมา ที่ธาตุครับ
แม่บางเองมาอยู่นำกัน
อืม
อันนี้พ่อกี้ นี่เลยอันนี้แค่ไปที่อันนี้ประธานใส่ ใจไปตายเท่าไหร่
พากันมาจุดเทียนสักการะ ผู้ล่วงลับบรรพบุรุษครับ ได้กินข้าวตอกข้าวเฮียงในช่วงเทศกาลสารทไทคอนสารครับ มาดูครอบครัวลุง ไหวครับลุงหยิด ไหว้บรรพบุรุษครับ หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งครับ นี่ครับมีคั่วหมูข้าวเหนียว
นั่งใหญ่ดักใหญ่ ดักใหญ่
ฝั่งนู้นก็อีกครอบครัวหนึ่งครับ
เรือเรือที่เนี่ยนะ
โอ้อาหารข้าวหวานเยอะแยะครับ วันนี้บรรพบุรุษอิ่ม แน่แน่
อูติปลาอูตูน
พี่อะไรตี
ใครใครมีอูโตนอ่ะ
ชูไปแล้ว
โอนโตน
เฮ้ยกระสุน
อะไรนะ
เย็นลน เย็นลม
แม่ตามัน
ตัวเรียบ โอ้ที่มันเดินไปแล้ว
พอตาทุ่งมาไผ่เด้อใหญ่เอ้ยพอด่ามา พอด่ามาเพชรก็ไม่ไอมาเพชรนะคนของมาเด้อจะของไล่จังเสีย โอ้ยสนุกกินเนาะ มามามาเห็นแต่นี่
เอ๊ะใครที่อยู่อยู่แต่ขนมอยู่
แต่ขนมเนื้ออยู่นะก็ตากับยายก็มาเอาแล้วดีนะ นะมา
แล้วเขาก็ว่าต้องเก็บไปแมันบ่ เขาก็จะมาเก็บเอง
โอ้มีถวายหมากหมายปูด้วยครับ
แกะเงินออกไม่ได้เลยตั้งห้าบาทนะ เห็นไหมน่ะ
มีข้าวตัว
เอาแกะแม่มันมาแกะ
พันขาด้วย
เปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูก เปลี่ยนลูกเปลี่ยน
แกะลูก
ครับอีกครอบครัวหนึ่งครับ
ลูกแม่กูห้ามเว้ย
โอ้ โอ้ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
หยุดยืนไม่ต้องมาถ่าย
<laughs>